สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟัง Birdy Chinese Podcast นะครับ พบกับผมครูเบิร์ตหรือเราชื่อเบิร์ตกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับครูเบิร์ตจะมาชวนหนูๆเรียนบทสนทนาในหัวข้อ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 今天几号 แบบนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงวันเดือนสัปดาห์ วันเกิดและวันหยุดด้วยนะครับ และครูเบิร์ตยังคงแบ่งเนื้อหาในคลิปนี้ออกเป็น สาม โหมดอีกเช่นเคยนะครับ ได้แก่โหมดแรก Casual Mode Casual Mode จะมีความเหมาะสมกับน้องๆระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สอง นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยครูเบิร์ตจะพูดถึงวันและเดือนแบบง่ายๆนะครับ Normal Mode จะเหมาะกับน้องๆม สาม ม สี่ นะครับ โหมดนี้จะมีการพูดถึงวันพิเศษด้วยนะครับ และ Hard Mode จะเหมาะกับน้องๆม ห้า ม หก นะครับ เพราะว่าโหมดนี้เราจะมีการเล่าเหตุการณ์พร้อมกับวันที่นะครับ หนูๆสามารถเลือกเรียนเพียงบางโหมดได้นะครับ หนูๆสามารถเข้าไปกดเลือกได้ใน timestamp ที่ครูเบิร์ตพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าหนูๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอชวนเรียนกันที่โหมดแรกเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนกันต่อที่ Casual Mode นะครับ ใน Casual Mode เราจะมีการพูดและตอบคำถามที่ว่า 今天几号 ที่แปลว่าวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับครูเบิร์ตจะขอชวนหนูๆลองฟังบทสนทนาของคุณ A กับคุณ B กันก่อนนะครับ今天几号？今天十月一号。星期几？星期四。อ่าคำศัพท์ในโหมดนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ เริ่มจากคำแรกคำว่าวันนี้คำว่าวันนี้ในภาษาจีนจะเรียกว่าจินเทียนจินเทียนคำว่าวันที่เท่าไหร่จีห้าวจีห้าวคำว่าเดือนตุลาคมหรือเดือนสิบ十月十月คำว่าสัปดาห์หรือวัน星期星期คำว่าวันจันทร์วันอังคาร星期一星期二星期一星期二แบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับครูเบิร์ตจะขอแนะนำอักษรที่สำคัญในบทเรียนนี้นะครับ เริ่มจากอักษรตัวนี้นะครับ อักษรห้าวอักษรห้าวมาจากภาพของปากที่มีการเปล่งเสียงดังหรือตะโกนร้องเรียกนะครับ แต่ว่าในภายหลังนะครับห้าวถูกนำมาใช้สื่อความหมายว่าสัญลักษณ์หมายเลขวันในปฏิทินนะครับ ยกตัวอย่างประโยคที่มีคำว่า ห้าวนะครับ ก็คือประโยคที่ถามว่าวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะครับ 今天几号？今天几号？ แบบนี้นะครับ อักษรตัวต่อมานะครับก็คืออักษรเย่อักษรเย่มาจากภาพของพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ คนจีนจะใช้พระจันทร์เป็นตัวบอกเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเย่เดิมก็จะแปลว่าเดือนนะครับความหมายเดิมก็ยังอยู่นะ ความหมายที่ว่าพระจันทร์เสี้ยวก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าเย่ในบทเรียนนี้เนี่ยจะแปลว่าเดือนนะครับ ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่มีอักษรเย่นะครับได้แก่คำว่าเดือนที่สิบหรือเดือนตุลาคมนะครับ十月十月แบบนี้นะครับ อักษรตัวต่อมานะครับก็จะเป็นอักษรชิงที่มาจากภาพของดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ชิงเดิมแปลว่าดวงดาวนะครับ แล้วก็อักษรตัวถัดมานะครับก็คืออักษรชีอ่าอักษรชีมาจากภาพของการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ชีเดิมจึงแปลว่าระยะเวลานะครับ คนสมัยก่อนนะครับจะมีการวัดหรือนับระยะเวลาจากการสังเกตการโคจรของดวงดาวด้วยนะครับโหสุดยอดมากนะฮะถ้าเกิดเราเอาคำว่าชิงกับคำว่าชีมารวมกันนะครับ ก็จะได้คำว่าชิงชีที่แปลว่าสัปดาห์นะครับชาวจีนในสมัยโบราณนะครับ จะนับวันตามการหมุนเวียนของดวงดาวนะครับ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ดีมากเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้ครูเบิร์ตอยากจะชวนหนูๆลองฝึกพูดตามครูเบิร์ตกันนะครับ เริ่มจากประโยคแรกนะครับ ประโยคที่ถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่今天几号？今天几号？วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบ今天十月一号。今天十月一号。อืมถามคำถามที่ว่าวันอะไร星期几？星期几？วันพฤหัสบดี星期四。星期四อ่าง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนกันต่อใน normal mode นะครับ ในโหมดนี้นะครับครูเบิร์ตจะพูดถึงวันพิเศษนะครับ เช่นวันเกิดกับวันหยุดนะครับ ตอนนี้เรามาลองฟังการสนทนากันของคุณ A กับคุณ B กันก่อนนะครับ 明天是几号？明天是十月二号。你去学校吗？不去，明天是我妈妈的生日。她几月几号生日？她十月二号生日。อ่าบทสนทนาใน part นี้นะครับก็จะมีความยาวและก็ซับซ้อนมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ถัดไปครูเบิร์ตจะชวนหนูๆมาเรียนคำศัพท์กับครูเบิร์ตกันต่อเลยนะ เริ่มจากคำว่าพรุ่งนี้ คำว่าพรุ่งนี้ในภาษาจีนจะเรียกว่า明天明天คำว่าเมื่อวาน昨天昨天คำว่าวันเกิด生日生日มีความสุข快乐快乐ไป去去ไม่ไป不去不去แบบนี้นะครับ อักษรที่สำคัญในโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นอักษรรื่อนะครับ อักษรรื่อมาจากภาพของพระอาทิตย์กลมๆนะครับ ที่มีขีดกลางเป็นแสงส่องออกมานะครับ รื่อเดิมจะแปลว่าวันหรือแสงแห่งชีวิตนะครับ เมื่อนำคำว่ารื่อมารวมกับคำว่าเซิงนะครับ ก็จะได้คำว่าเซิงรื่อที่แปลว่าวันที่ชีวิตเกิดขึ้นหรือวันเกิดนั่นเองนะครับอ่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่ารื่อมักจะปรากฏอยู่ในคำว่าหมิงเทียนจั่วเทียนนะครับ แล้วก็คำอื่นๆที่พูดถึงกาลเวลานะครับอ่าคำว่ารื่อก็จะเป็นหนึ่งในอักษรที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับ ตอนนี้ครูเบิร์ตจะขอชวนหนูๆมาฝึกพูดตามครูเบิร์ตดูนะครับ เริ่มจากประโยคแรกครับ พรุ่งนี้คือวันที่เท่าไหร่明天是几号？明天是几号？พรุ่งนี้คือวันที่สองเดือนสิบ明天是十月二号。明天是十月二号。เธอไปโรงเรียนไหม你去学校吗？你去学校吗？ไม่ไป พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของแม่ของเรา不去，明天是我妈妈的生日。不去，明天是我妈妈的生日。
เอ่อท่านเกิดวันที่เท่าไหร่他几月几号生日？他几月几号生日？ท่านเกิดวันที่สองเดือนสิบ他十月二号生日。他十月二号生日แบบนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วง Hard Mode กันนะครับ ใน Hard Mode เราจะมาเรียนวิธีการเล่าเหตุการณ์พร้อมกับวันที่วันเกิดวันเรียนหรือวันไปเที่ยวนะครับ เรามาลองฟังบทสนทนาของคุณ A กับคุณ B กันก่อนนะครับ你的生日是几月几号？我的生日是六月三号，你呢？我的生日是十月二号，那天是星期五。我妈妈的生日是十月一号。祝她生日快乐！อ่าฟังยากไหมครับอืมอันนี้ครูเบิร์ตก็จะพยายามพูดให้เร็วเป็นปกติแบบคนจีนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าในแต่ละ part เนี่ยในแต่ละ part หรือในแต่ละโหมดเนี่ยครูเบิร์ตจะชวนหนูๆมาฝึกพูดตามครูเบิร์ตอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์และไวยากรณ์ที่สำคัญกันนะครับ เริ่มจากคำถามที่ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับคำถามนี้นะครับจะถามทั้งวันที่และเดือนนะครับ几月几号几月几号อ่าคำนี้อย่าลืมนะครับ แปลว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับถามรวมเลยนะอ่าแต่ว่าเวลาแปลเป็นไทยเนาะเราก็จะแปลง่ายว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาคนจีนถามเนี่ยอาจจะถามทั้งวันและเดือนแบบนี้นะครับ几月几号แบบนี้นะถัดไปนะครับคำถามที่ว่าวันอะไร星期几星期几อืมถัดไปนะครับครูเบิร์ตจะขอพูดถึงโครงสร้างเน้นข้อมูลนะครับ โครงสร้างเน้นข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นอันนี้是的是的โครงสร้างเน้นข้อมูลนะครับ เช่นเช่น เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบ是十月一号的是十月一号的แบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับ จะเป็นคำว่าอวยพรคำว่าอวยพรในภาษาจีนจะเรียกว่า 祝จู้ อักษรจู้มาจากภาพของคนที่กำลังคุกเข่าถวายคำสวดหรืออวยพรต่อเทพเจ้านะครับ ด้านซ้ายของอักษรนะครับจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนด้านขวาจะหมายถึงผู้พูดหรือผู้สวดนะครับ รวมกันนะครับก็จะเป็นอักษรจู้ที่แปลว่าการกล่าวคำดีๆต่อผู้อื่นด้วยใจจริงนะครับ ยกตัวอย่างที่ยกตัวอย่างประโยคที่มีการใช้คำว่าจู้นะครับประโยคที่ว่าขอให้คุณมีความสุขในวันเกิด ขอให้คุณสุขสันต์วันเกิดนะครับ祝你生日快乐祝你生日快乐แบบนี้นะครับ Happy Birthday นะครับ ความหมายเดียวกันนะ ถัดไปนะครับ อีกคำศัพท์หนึ่งนะครับ ก็คือคำว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ แบบสั้นๆง่ายๆครับ生日快乐生日快乐อ่าสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะครับ พูดแบบนี้นะอ่าโอเคครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าทุกคำในบทเรียนนี้นะครับ จะมีความเกี่ยวข้องกับเวลาและความรู้สึกดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของเราหรือวันเกิดของคุณแม่นะครับ รวมไปถึงวันพิเศษต่างๆในชีวิตนะครับ ก็เป็นคำศัพท์และบทสนทนาที่น่าเรียนนะครับ ตอนนี้ครูเบิร์ตจะขอชวนหนูๆลองฝึกพูดตามครูเบิร์ตดูนะครับ เริ่มจากประโยคแรกที่ว่า วันเกิดของเธอคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ你的生日是几月几号？你的生日是几月几号？วันเกิดของฉันคือวันที่สามเดือนหกแล้วเธอล่ะ我的生日是六月三号，你呢？我的生日是六月三号，你呢？วันเกิดของฉันคือวันที่สองเดือนสิบ วันนั้นจะตรงกับวันศุกร์我的生日是十月二号，那天是星期五。我的生日是十月二号，那天是星期五。อ่าวันเกิดแม่ของฉันคือวันที่หนึ่งเดือนสิบ我妈妈的生日是十月一号。我妈妈的生日是十月一号。อ่าสุขสันต์วันเกิดท่านนะ祝她生日快乐。祝她生日快乐。
เย้ ตอนนี้หนูๆก็เรียนกันเสร็จแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับหนูๆจะได้เรียนทั้งการถามวันในภาษาจีนนะครับ และหนูยังได้เรียนรู้ที่มาของอักษร 号 月 星 日 祝 นะครับ อ่าและยังได้ฝึกการถามตอบเกี่ยวกับวันเกิดด้วยนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ หนูๆอย่าลืมลองฝึกการถาม การถามวันที่ที่ว่า 今天几号？明天是几号？你的生日是几月几号？นะครับ ลองฝึกฝึกพูดหรือฝึกถามกันดูบ่อยๆนะครับ จะได้เก่งๆนะครับขอขอบคุณนะครับที่ฟังพอดแคสต์นี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Birdy Chinese Plus นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ใจเจียน。